ผมเขียนสคริปต์พัฒนา map ใน Roblox มา สาม ปีแล้วนะครับ โดยที่ผมเรียนรู้และฝึกด้วยตัวเองทั้งหมดเลยครับ ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาผมก็ได้เรียนรู้ความจริงหลาย ๆ อย่างจากการที่ผมฝึกเขียนสคริปต์นะฮะ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับผมก็เลยรวบรวม ห้า ความจริงที่ทุกคนต้องรู้ก่อนที่จะเริ่มฝึกเขียนสคริปต์ Roblox และถึงแม้ว่าคุณจะฝึกเขียนสคริปต์ Roblox มานานแล้วนะครับ แต่ ห้า ความจริงที่ผมจะบอกในคลิปนี้ก็จะยังคงมีประโยชน์กับคุณแน่นอนนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปนะฮะสำหรับใครที่มีเงินนะครับ ผมแนะนำ Scripter School นะฮะ Scripter School เนี่ยเป็น Discord Community ที่ผมสร้างขึ้นมาเองนะฮะเพื่อคนที่สนใจเรียนเกี่ยวกับการพัฒนา map Roblox โดยที่เราจะเน้นไปในทางด้านของการเขียนโค้ดหรือการเขียนสคริปต์เป็นหลัก ซึ่งใน Scripter School เนี่ยก็จะมีคอร์สสอนเขียนสคริปต์ตั้งแต่ระดับพื้นฐานไปจนถึงขั้นสูงนะครับ แล้วก็มีคอร์สสอนเขียนสคริปต์แบบแนว Simulator อีกด้วยครับ ซึ่งตอนนี้ใน Scripter School ก็มีนักเรียนประมาณ สามร้อย คนแล้วนะฮะ และนอกจากนี้นะครับก็ยังมีของแถมอีกเยอะเลยนะที่คุณจะได้จาก Scripter School หากใครที่สนใจนะครับให้ไปดูคลิปแนะนำ Scripter School ก่อนนะครับ ซึ่งผมก็จะทิ้งลิงก์คลิปนั้นไว้ใน description นะครับผม สาเหตุที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเพราะว่าผมรู้ว่ามีหลายคนที่อยากจะเริ่มเรียนเขียนสคริปต์แต่ยังคงกลัวที่จะเริ่มอยู่ หรือบางคนอาจจะตื่นเต้นมากๆกับการเรียนเขียนสคริปต์แต่พอไปเจอความจริงบางอย่างแล้วทำให้ท้อแท้และหมดกำลังใจจนล้มเลิกการฝึกเขียนสคริปต์ไปเลย ซึ่งผมก็เคยเจอมาด้วยตัวเองแล้วนะครับ และผมก็ล้มเลิกไปหลายครั้งมากๆ แต่ผมก็กลับมาเริ่มใหม่ได้ทุกครั้ง จนปัจจุบันผมก็เขียนสคริปต์เป็นในระดับที่สามารถมาสอนคนอื่นได้แล้วครับ คลิปนี้ผมก็จะเอาความจริงเหล่านั้นเนี่ยมาบอกให้ทุกคนได้รับรู้ก่อนที่จะเริ่มฝึกเขียนสคริปต์นะครับ เพื่อที่ว่าทุกคนจะได้เตรียมตัวเตรียมใจไว้ตั้งแต่แรก แล้วพอได้เผชิญหน้ากับความจริงเหล่านี้ทุกคนก็จะได้ไม่ท้อและก็ไม่ล้มเลิกฝึกเขียนสคริปต์นะครับ ความจริงข้อแรกนะครับ การฝึกเขียนสคริปต์มันเหนื่อยและยากแน่นอนครับ การเขียนโค้ดหรือการเขียนสคริปต์เนี่ยมันเป็นทักษะที่ต้องใช้สมองล้วนๆเลยนะครับ และทุกทักษะที่เกี่ยวกับการใช้สมองเนี่ยแน่นอนว่ามันต้องยากและซับซ้อนมากๆ เมื่อพูดถึงการใช้สมองเนี่ยหลายคนอาจจะนึกถึงคณิตศาสตร์และการคำนวณใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ การเขียนโค้ดมันก็เหมือนคณิตศาสตร์เลยครับ มันมีการใช้เหตุผล และมันมีการใช้ตรรกะสูงมากๆ ไอ้พวกทักษะที่เกี่ยวกับการใช้สมองเนี่ย เมื่อใช้ไปเรื่อยๆ มันก็จะทำให้เราเหนื่อยล้านะฮะ และจิตใจของเราก็จะเริ่มคิดเรื่องล้มเลิกแล้วนะครับ แต่ถ้าเราล้มเลิกเราก็จะไปไม่ถึงเป้าหมายของเรา ซึ่งก็คือการเขียนสคริปต์ให้เป็นใช่ไหมครับ ในช่วงที่ผมฝึกเขียนสคริปต์เนี่ย ผมเหนื่อยตลอดเลยครับ ไม่มีวันไหนที่ผมฝึกเขียนสคริปต์แล้วไม่เหนื่อยเลย ทุกคนเป็นเหมือนกันหมดนะครับคำแนะนำที่ผมจะให้ไว้ในข้อนี้นะครับ ก็คือบางทีถ้าเราเหนื่อยเกินไปเนี่ย เราก็พักบ้างก็ได้นะฮะ แล้วพอพักสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย ก็ให้กลับมาฝึกเขียนสคริปต์ต่อได้ครับ คือถ้าเหนื่อยมากก็ไม่ต้องฝืนนะครับ เพราะการเขียนโค้ดมันเป็นทักษะที่ถ้าเราฝืนเขียนทั้งๆที่เราเหนื่อยเนี่ย มันก็จะทำให้เราเขียนไม่ได้นะครับ และเราก็จะท้อยิ่งกว่าเดิมนะครับ มาต่อกันที่ความจริงข้อที่สองครับ การฝึกเขียนสคริปต์ให้เก่ง มันใช้ระยะเวลานานแน่นอน กว่าที่ผมจะฝึกเขียนสคริปต์ให้เก่งในระดับนี้ได้เนี่ย ผมใช้เวลา สาม ปีเลยนะครับ มันนานมากๆเลยครับ สาม ปีเนี่ย แต่จริงๆแล้วทุกคนไม่จำเป็นต้องใช้ระยะเวลานานเท่าผมในการที่จะฝึกเขียนสคริปต์ให้เป็นได้ เพราะว่าทุกคนสามารถเขียนสคริปต์ให้เป็นได้ภายในแค่ หก เดือนเองครับ ซึ่งผมก็ได้ทำคลิปแนะนำไปแล้วนะฮะว่าทำยังไงให้ฝึกเขียนสคริปต์ให้เป็นได้ภายในระยะเวลาแค่ หก เดือนเท่านั้น ซึ่งคลิปนั้นผมก็ได้บอกเป็นขั้นเป็นตอนเลยนะฮะว่าเดือนไหนควรเรียนเรื่องอะไร เดือนไหนควรฝึกเรื่องอะไร ก็อยากให้ทุกคนไปลองหาดูนะครับคลิปนั้น แต่อันนั้นมันก็แค่ระดับเขียนเป็นเท่านั้นครับ ไม่ใช่ในระดับเก่ง ถ้าจะให้อยู่ในระดับเก่งเนี่ยมันใช้ระยะเวลา เยอะกว่านั้นหลายเท่าแน่นอนครับ ซึ่งสาเหตุที่ผมใช้ระยะเวลาถึง สาม ปีเนี่ยก็เพราะว่าตอนนั้นไม่มีช่อง YouTube ดีๆ ที่มาสอนเขียนสคริปต์อย่างละเอียด และสอนเรื่องอื่นๆ ที่ไม่ใช่แค่เขียนสคริปต์อย่างเดียว เช่นพวกเทคนิคต่างๆ อะไรประมาณเนี้ยนะฮะ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มมีช่อง YouTube หลายช่องที่มาสอนอะไรแบบนั้นแล้วนะฮะ ยกตัวอย่างก็อย่างเช่นช่องของผมเองครับที่ผมสอนเรื่องการเขียนสคริปต์เรื่องการพัฒนา map และเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกัน อย่างเช่นการบริหารเวลา การใช้ Dev Forum การวางแผนสร้าง map ซึ่งถ้าทุกคนเรียนจากช่องผมเนี่ยก็อาจทำให้ไม่ต้องใช้เวลาถึง สาม ปีเหมือนผมก็ได้ครับ ความจริงข้อที่สามนะครับก็คือไม่เก่งอังกฤษ ไม่เก่งคณิตศาสตร์ ก็เรียนเขียนสคริปต์ได้ครับ ข้อนี้เนี่ยมันทำให้หลาย ๆ คนล้มเลิกความคิดที่จะเรียนเขียนสคริปต์ไปตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลยครับ เพราะทุกคนมักคิดว่าการเขียนโค้ดมันมีแต่ภาษาอังกฤษ มีแต่ตัวเลข ถ้าเราไม่เก่งเรื่องพวกนี้เราก็จะเรียนเขียนโค้ดไม่ได้ ซึ่งมันไม่จริงนะฮะ ไม่ว่าคุณจะอ่อนภาษาอังกฤษ หรือคณิตศาสตร์มากแค่ไหนก็ตาม ขอแค่คุณท่อง A ถึง Z เป็น และบวกลบคูณหารเลขเป็น แค่นั้นก็เพียงพอที่จะเริ่มเรียนเขียนสคริปต์แล้วครับ เพราะว่าการเขียนโค้ดเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่การคำนวณเลขยากๆ และไม่ใช่การท่องจำคำศัพท์ยากๆ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการใช้เหตุผลและการใช้ตรรกะต่างหากครับ การเขียนโค้ดแทบทุกภาษามันจะมีเรื่องของการใช้เงื่อนไข ว่าถ้าสถานการณ์นี้เกิดขึ้น จะทำให้สถานการณ์ไหนเกิดขึ้นตามมาประมาณนั้นครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะอ่อนวิชาเหล่านี้มากแค่ไหนนะ ขอแค่คุณใช้เหตุผลเป็นก็เพียงพอที่จะเริ่มเรียนเขียนสคริปต์แล้วครับ ความจริงข้อที่ สี่ ก็คือไม่ต้องมีทีม ไม่ต้องมีเพื่อน ก็เรียนเขียนสคริปต์ด้วยตัวคนเดียวได้ครับ หลายคนนะครับมักมีความคิดที่ว่าเราจำเป็นต้องมีเพื่อนเรียนด้วยถึงจะเรียนได้ ซึ่งมันก็ไม่จริงอีกแล้วครับ เราเรียนด้วยตัวคนเดียวเนี่ยก็เรียนได้ครับ ไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนเรียนด้วยเลย เพียงแต่ว่าถ้าหากเรามีเพื่อนเนี่ยมันก็จะทำให้เรามีความสุขกับการเรียนมากขึ้นนิดหนึ่งเท่านั้นเองครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าเรียนคนเดียวแล้วจะไม่มีความสุขนะฮะ การเรียนด้วยตัวคนเดียวเนี่ยข้อดีของมันก็คือเราจะมีสมาธิในการเรียนมากขึ้นครับ ซึ่งแน่นอนครับสมาธิเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการเรียนถูกต้องไหมครับ ความจริงข้อที่ ห้า ข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือเป้าหมายและการวางแผนนั้นสำคัญมากๆ หลายคนนะครับรวมถึงตัวผมในตอนแรกด้วย ผมเริ่มฝึกเขียนสคริปต์โดยไม่มีเป้าหมายว่าจะทำแบบอะไร ไม่มีแผนว่าจะฝึกอะไร ก็คือผมฝึกเขียนไปตามอารมณ์ล้วนๆเลยนะฮะ ซึ่งเนี่ยมันทำให้ผมท้อแท้กับการฝึกเขียนสคริปต์ เพราะว่าเราไม่มีเป้าหมายว่าเราฝึกไปเพื่ออะไร ก็คือเราฝึกไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ถึงเป้าหมาย เพราะว่ามันไม่มีเป้าหมายตั้งแต่แรกแล้วนะฮะ การตั้งเป้าหมายและการวางแผนเนี่ยมันจำเป็นมากๆครับ ซึ่งผมก็ได้ทำคลิปสอนวางแผนก่อนสร้าง map ไว้แล้วนะฮะ ซึ่งคลิปนั้นก็เป็นคลิปที่มียอดวิวเยอะที่สุดในช่องผมนะฮะ ก็แนะนำให้ทุกคนไปดูคลิปนั้นเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ความจริงทั้ง ห้า ข้อที่ผมเอามานำเสนอในวันนี้เนี่ยมันก็มีทั้งความจริงที่แย่และดีครับสำหรับความจริงที่ดีก็อาจจะทำให้คุณมีกำลังใจในการเรียนเขียนสคริปต์ขึ้นมานะครับ ส่วนความจริงที่แย่เนี่ยก็อยากให้ทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยนะฮะคุณอาจจะได้เจอแน่ๆนะฮะซึ่งความรู้ที่ได้จากช่องผมเนี่ยมันจะช่วยให้คุณเอาชนะความจริงเหล่านั้นได้อย่างแน่นอนครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจ Scripter School นะฮะผมแนะนำว่าให้ไปดูคลิปแนะนำ Scripter School ที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ใน description เลย ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังครับ